สวัสดีครับ Hatchty Channel ครับ ฝากกดติดตาม กดรูปกระดิ่ง กดทั้งหมด และฝากไลค์คลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook นะครับผม Hatchty Channel ครับ วันนี้นะครับผมได้สั่งตัวไมค์ติดปกเสื้อนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมี test กันด้วยนะ เป็นตัว Boya M เอ้ย Boya by-m หนึ่ง นะครับ Yeah. แบบอืมตัวนี้แหละ ก็คือโค้ดของแท้จะอยู่นี่นะครับพอดีผมแกะมาแล้วแหละ แต่พอสแกนตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้น อ่า ถ้าเราสมาร์ทโฟนของเราสแกนนะครับ มันก็จะไปขึ้นนู่นเลย ขึ้นที่หน้าเว็บของ Boya แล้วก็มันก็จะบอกว่ายินดีด้วยคุณได้ของแท้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วต่อมานะครับ พอเราเปิดกล่องออกมานะ พอดีนี่จากการขนส่งมาบุกเลยครับ ครับผม พอเราเปิดกล่องมานะครับ นี่คือด้านในกล่องนะจะมีตัวนี้อยู่ จะมีถุงแล้วก็พร้อมใส่หูฟังนะ พอดีผมแกะมาลองแล้วแหละ ก็คือในกล่องก็จะมีใบรับประกันนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีนี่ เหมือนเป็นป้าย Boya เฉยๆ มาจากจีนเลยครับ แล้วก็พอเปิดมาภายในซองนะครับ คือผมผมจะบอกอีกครั้งนะครับ ว่าผมแกะออกมาหมดแล้ว แล้วก็เอามาให้เพื่อนๆดูเฉยๆอ่ะ พอดีผมใช้เป็นอ่าโทรศัพท์ของ iPhone นะครับ ผมก็เลยใช้ต้องใช้ตัวนี้ในการต่อสายไมค์อีกอันหนึ่งนะ เพื่อที่จะได้ให้ออกไปที่ iPhone นะครับ แล้วก็ปลายสายก็ให้มาเป็นอ่าปลาย ที อาร์ อาร์ เอส นะครับ เพื่อต่อกับสมาร์ทโฟนได้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับนะครับ ปรับการใช้งานนะครับ เขียนสกรีนว่า Boya นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้กับกล้องเราเห็นไหมแต่เนี้ยคือเราจะใช้กับ เห็นไหมเห็นปะอ่าเนี้ยเราจะใช้กับสมาร์ทโฟน ถ้าเรากดปิดนะครับ แต่ถ้าเรากดเปิดขึ้นเราจะใช้กับกล้องนะครับ นี่ครับ โอเค สายตัวนี้ยาวหกเมตรเลยนะครับ เพื่อนๆ ก็มาเดี๋ยวเรามาประกอบแล้วเดี๋ยวเราลองเสียบเข้าเลยดีกว่าดีไหมไปไปดูกัน อันนี้คือไมค์จากตัว iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ ก็คือเสียงก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ความห่างอยู่ประมาณเนี่ย เกือบก็ประมาณประมาณเมตรหนึ่งประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราลองไปเสียบไมค์ก่อน ขอไปประกอบกันครับ ไป เอาละครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือไมค์เสียงจากไมค์ของ Boya ตัว by-m หนึ่ง นะครับ ก็คือเป็นไมค์ที่ ติดปกเสื้อ อ่า ก็ของไม่มีอะไรมากครับ มีก็มีหัวไมค์นี่ไม่อย่างหนึ่งมา เดี๋ยวเราจะมา test การใช้งานดีกว่าว่า มันจะได้ยินที่เราอะไรไหมอะไรไหมพอดีผมซื้ออันนี้มา ผมซื้อซูชิมาเนี่ย ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้เนาะ โอ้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  อ่าเดี๋ยวผมจะมาจัดแจงนะครับ นี่ เป็น หน้าอ่าซูชินี้มาจากร้านซูชิ อ่าซูชิแบไฟนะครับ หรือว่าหมีซูชิหมีพ่นไฟนี่เองนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาจัดจานดีกว่านะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวฟังไปด้วยแล้วก็ไอ้นี่ไปด้วยก็ได้อะ นี่ครับ เอาละเอาละ ผมก็พูดเสียงปกตินะครับ เท่าที่พูดตอนที่ อ่ายังไม่ได้เสียบไมค์นะ ก็คือเราอยากลองไง ว่าเป็นยังไง นี่ครับ ตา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  อ่า คือเป็นซูชินะครับ อยากใส่จานนะแต่ว่ามัน มันต้องเละแน่เลยอะ
Oh, come on.
เผื่อเพื่อนๆอยาก เอาไปทำไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ Asmr ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า อ่า นี่ ซูชิครับซูชิเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม อ๋อ นี่นะครับ ร้าน ซูชิหมีพ่นไฟนะครับ ตั้งอยู่เลียบคลองทวีวัฒนานะ ก็คืออยู่เส้นเลียบคลองเลย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย แล้วก็ สิ่งที่ได้คือแบบพรีเมียม ตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ beef roast อะ คือ beef roll อะอ่ะ beef roll ไม่ใช่ beef roast คือตัว beef roll อะ เขาจะเป็นเนื้ออย่างดีนะ แล้วก็ burn ไฟ ทำเป็นแท่ง roll แล้วก็ burn ไฟนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะ ลืมไม่ได้เลยนะ จะกินซูชิวาซาบิกับ เปียแดง โอเค เราก็จะมาผสมใส่ถ้วยนี่นะ โอ้โห เกือบหกนะเพื่อนๆ นี่นะ เดี๋ยวผมเกามาให้ฟัง โอเคนะ ก็คือต่อจริงนะ เนี่ย คือไมค์ตัวเนี้ยผมได้มาใน Shopee กดโค้ดนู่นกดโค้ดนี่ช่วงวันที่ สิบห้า ของเดือน ก็คือว่าเราก็จะได้ในส่วนของส่วนลดนะ ก็เหลือตกสองเหลือ สองร้อยสี่สิบ กว่าบาทนะครับ อืม ก็ยังไงเพื่อนๆลองไปหาใน Shopee ได้นะ เนี่ย เอาละคราวนี้แล้วก็ ผสมเสร็จสับแล้วนะ อ้าลืมว่า เดี๋ยวเราจะใส่น้ำกันนะครับ อืม น้ำหวานของเราต้องการที่เปิดขวดซะด้วย เดี๋ยวผมกลับมานะ แป๊บนึง โอเค กลับมากันแล้ว เดี๋ยว เป็น น้ำอัดลมนะ อืม ในเสียง กลืนน้ำนะน้ำอัดลม โอเค นะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่ม กินกันเลยดีกว่าเนาะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ตาดา นี่นะครับผมจะจิ้ม โชยุนิดนึง ยังไงสีสันน่าทานไหม ทานน่ากินไหม โอเคอ่ะ อืม อืมเยี่ยม
Yeah!
อืม อันนี้นะครับก็คือแซลมอนเบิร์น พอดีเนื้อของเขาหมด ตรงปลายชิ้นสุดท้ายพอดีเขาก็เลยให้มาเป็น แซลมอนแทนนะ น่ากินไหม อืม อืม คือตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า ในไมค์จะเป็นเสียงยังไง อืม ให้รู้อย่างเดียวคือซูชิอร่อยนะ เดี๋ยวเราจะเทสกันยาวๆแบบ แบบว่าใช้แบบ ใช้ไมค์ เทสเสียงไมค์ อืม เอานี่ดีกว่า แล้วก็มี เป็นเบคอนบาร์บีคิว ครับ บาร์บีคิวหน่อย เบคอนบาร์บีคิวนะครับ อืม อืม เบคอนหอมมาก น้ำซอสบาร์บีคิวคือดีมาก อืม อืม คือ คลิปนี้เป็นการรีวิวไมค์ติดปกเสื้อนะ ไม่ได้ตั้งใจกินด้วยนะครับ ไข่หวาน ไข่หวาน โอ้ย เลอะซอสบาร์บีคิวของเบคอนนะ แป๊บนึงนะ ไข่หวานยัดไส้ปูอัดแป๊บนึงนะครับ นี่ ไข่หวานยัดไส้ปูอัดนะคำโตๆเลย มา จิ้มกับไปนี่ แตะวาซาบิหน่อย ปี๊ดไหม จะปี๊ดไหม อืม อืม หวานกำลังดีอ่ะ ไม่ใช่แบบ ไข่หวานบางที่ หวานปี๊ดใช่ไหมนะ อันนี้คือ เรียกว่ากลมกล่อมนะ อืม พอดีเอาไฟวงมาใช้แล้ว น่าอ้วนมาก แต่ไม่เป็นไร เรากินของเราแบบ ทีละคำ ทีละคำนะ ทีละคำ ทีละคำนะ เป็นไง คือบิสโล ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อย หกสิบเก้าบาทนะ แต่ว่าเขาใช้คนละครึ่งได้ มันจะได้อยู่ประมาณ แปดชิ้น อืม ถือว่าอร่อยนะ ผมชอบมากเลย ผมแบบบางทีคิดอะไรไม่ออกก็ เอ๊ะ กินซูชิดีกว่า ราคาไม่แพงด้วย เนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ย ผมได้เป็นสิบชิ้นเลย เสียแค่ร้อยเดียว เพราะว่าเราใช้คนละครึ่งไง เพราะว่าราคาเต็มมัน ร้อยเก้าเก้า ใช่ แล้วผมเสียแค่เก้าสิบแปดบาทนี่แหละ โอเค อืม เป็นไงเพื่อนๆยังได้ยินเสียงไมค์ติดปกอยู่ปะ อย่างนี้ไหม ผมก็รู้เหมือนกัน ผมต้องไปเปิดดูทีหลังว่า เสียงดีหรือเปล่า หรือเสียงเข้าหรือเปล่าดีกว่า <laughs> ผมว่าเข้าแหละ เพราะว่าเราต่อตรงเลยนะ ข้อดีของไมค์ตัวนี้นะครับ ก็คือ เสียงมันชัดอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเสียงมันใกล้ปากอย่างเงี้ย เห็นปะ มันอยู่ใกล้ๆกัน ยังไงเสียงที่มันรับอ่ะ คือมันก็จะยิงตรงกับเสียงเรา ยังไงก็ได้ยิน แล้วสองเลยคือมันไม่ต้องใช้แบต อะไรเลย ก็คือต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือเราได้เลยนะ ถ้าเอาไปใช้งานกับกล้องก็ต่อเข้ากล้องได้เลย คือไม่ต้องใช้สายแปลงอะไรนะ แต่ข้อเสียของมันคือ มันจะรกรุงรัง แล้วมันก็คือแบบว่า มันจะเป็นก้อนอ่ะ ก้อนใหญ่ๆอ่ะ ผมจะหยิบยังไงเดี๋ยว คือเนี่ยอ่ะ โอ๊ยติด เนี่ยเพื่อน มันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นก้อนใหญ่ๆหกเมตรอ่ะ ซึ่งมันเหมาะกับงานที่นั่งกินอย่างเงี้ย นั่งคุยกัน นั่งสนทนาการสองคน อันเนี้ยคือเหมาะ แต่ถ้าจะให้เราไปสายแบบ vlog ออกไป vlog ข้างนอกก็คือแบบ ผมว่าถ้าพันสายดีๆ มันก็โอเคนะ เราถือไม้เซลฟี่ใช่ไหมเนี่ยเราถือไม้ปุ๊บ แล้วเราก็ให้วิ่งเข้าแขนเสื้อก็ได้ แล้วก็พูด ถ้าทำคนเดียวมันโอเค แต่ว่า ผมว่ายังไงสายมันก็เกะกะ แต่ด้วยราคามันถูกไง ผมเลยอยากลองซื้อมา test ดู เพราะว่ายังไงมันก็เป็นแบรนด์ของ Boya เนาะ ก็คือมันก็เป็นแบรนด์ที่คน ให้ความนิยมอยู่อยู่ระดับหนึ่ง เพราะว่าราคามันไม่แพงนะ พูดเยอะ หิวหิว ต่อต่อ มาม อืม อืม วาซาบิปี๊ดมาก อืม อร่อยครับเพื่อน คือวันนี้ไม่มีอะไรหรอก มานั่งกินให้ดู แล้วก็ ลอง test ไมค์ Boya by-m หนึ่ง ราคา สองร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นเอง เพื่อนๆอยากจะเอาไปใช้งานใช้ ทำอะไรอะไรยังไงก็คือแบบมันก็สะดวกอะครับ อืมเนี่ยมันสะดวกมากเลยนะ เกือบแท้เลย อืม คือเสียงอะ มันขึ้นอยู่กับการที่ว่าเราเอาไว้ใกล้ปากหรือไม่ใกล้ปากด้วยนะ แต่ระยะที่ดีที่สุดของไมค์ติดปกอะ ติดปกเสื้อ คือระยะประมาณก็ปกเสื้อ ก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าไมค์ติดปกเสื้อ แต่ถ้าเราไว้ใกล้อย่างเงี้ย ไม่ได้ยินเหรอไม่ได้ยินเหรออ่ะ อืม รู้ลองลอง อืม ผมไม่รู้นะว่า ตอนนี้เนื้อเสียงหรืออะไรเป็นยังไงนะ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ยินเหมือนกัน ผมต้องไปเปิดดูเองตอน ถ่ายเสร็จหรืออะไร เพราะว่าเราไม่รู้ไง ว่าเสียงมันออกมาเป็นยังไง แต่คิดว่าก็ชัดระดับหนึ่งแหละ อืม แล้วเดี๋ยวตอนผมเอาไปตัดต่อหรืออะไรอ่ะ ผมจะพยายามไม่ดึงเสียงไมค์ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยว อยากให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงจริงๆ ของมันเลยว่าแบบเออเป็นยังไงดีหรือไม่ดีอะไรประมาณเนี้ย อืมสองร้อย สองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบบาทอ่ะ คือถ้าจะทำ วีล็อก หรือว่าจะทำรีวิวสินค้าหรืออะไรพวกนี้มันซื้อมาใช้งานได้ มันไม่แพงเลย แล้วมันแบบเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังคุณภาพเสียงว่า เสียงจะออกมาเป็นยังไง เสียงจะชัดไหมหรืออะไรไหม อย่างนั้นดีกว่า อืม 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 ความสุขจังเลย อืม อืม เพื่อนเราต้องเคลียร์ให้หมดนะ มันก็เริ่มอิ่มเลย อ้ามหน่อย นี่ครับ อืม น้ำหน่อย คุยกันนั่งคุยกันสนุกสนุก ขอกินน้ำก่อน ซูชิติดคอ สดชื่นดีจริงๆเลย เอาละ สองคำ ป๊าบ นี่ครับนี่ครับ อืม ยิบโลเราหมดแล้วนะ ตอนนี้เหลืออยู่ชิ้นเดียว เดี๋ยวก็จบอะ ปิ้ง อืม อืมไม่ค่อยจริง อืม ชัดไหมเพื่อน คือตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเสียงที่ออกมาจะเป็นไงนะ คือผมลองแกะประกอบแล้วก็ลองไมค์ไปแค่นิดเดียว แต่ผมยังไม่เคยได้ลองที่แบบว่า อยู่ในห้องหรืออะไรพวกนี้ผมยังไม่ได้ลอง คือผมลองเทสแค่ว่าของมันใช้ได้หรือเปล่า แค่นั้นเอง เก็บขยะให้เพื่อนๆดูเฉยเลยว่าไม่ได้ เอาละผมขอเคลียร์โต๊ะก่อนนะ ปิ๊งปิ๊งปิ๊งเอาละเพื่อนๆตอนนี้เราก็ได้เคลียร์ของหมดแล้วนะ ก็คือ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือเป็นอะไรอ่ะ ก็ผมก็ดีใจด้วยนะ เพราะว่าผมเองก็เพิ่งจะหัดทำ วีล็อก
Oh, come on.
แรกๆ แล้วก็ตอนนี้ก็ค่อยๆแชร์เรื่องในช่องอ่ะ ก็คือตอนเนี้ยก็คือจะมีตัวย่อยสองตัว ก็คือ Hatchty Channel และก็อีกช่องหนึ่งคือ Hatchty Channel X Laokuangchaing Car wash premium ก็คือเป็นไลฟ์สไตล์ในการที่ผมทำงานของผมก็คืองานล้างรถ บิวรถ แล้วก็มันจะมีงานที่ผมขายของต่างๆ ก็คือจะอยู่ในช่องนั้น จะเป็นวิธีการแบบว่า เออ ผมทำอะไรบ้างอะไรพวกนี้ ส่วนช่อง Hatchty Channel ก็จะเป็นช่องที่แบบว่า อ่า รวมเวลาไปเที่ยวที่ไหนไปกินอะไร รีวิวอะไร บางทีเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย แล้วผมก็จะมารีวิวเรื่องหูฟังให้ฟัง เพื่อ เพราะว่าแบบ อ่ะ ผมซื้ออะไรมาผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า เอ้ย มันดีหรือเปล่า หรือว่าเพื่อนๆคอยให้เพื่อนๆตัดสินใจดีกว่าว่ามันดีหรือเปล่า อย่างนี้ดีกว่า แต่โดยส่วนตัวผมแล้วผมก็ อืม ก็เนี่ย ผมก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้ามันเป็นประโยชน์ของใครหลายๆคนผมก็ ดีใจครับ
Oh, come on.
<laughs> เอาละ ก็ยาวพอสมควรแล้วเนาะคลิป ผมมาปิดช่องดีกว่า โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ขอกดไลค์ เพื่อนๆกดแชร์ และเพื่อนๆกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้ก็มี ก็คือช่องเดียวแหละ แต่แยกย่อยเป็นสองอัน ก็ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็อย่างที่ผมว่าทำให้โลกนี้รู้ว่ามีช่อง Hatchty Channel อยู่นะครับ บ๊ายบาย ว้าว